สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ Siripantawi ค่ะ วันนี้นุกนะคะก็จะพามา home tour บ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยสร้างอยู่ในเขตทวีวัฒนาค่ะ สไตล์บ้านเนี่ยก็จะเป็นสไตล์มินิมอลมูจินะคะ บ้านหลังนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 9.3 เมตรนะคะ แล้วก็ลึกอยู่ที่ 8.7 เมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 85 ตารางเมตรนะคะ ถ้าใครที่อยากจะสร้างบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยประมาณนี้เนี่ยแนะนำว่าจะต้องมีที่ดินอย่างน้อยเนี่ย 45 ตารางวาขึ้นไปค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูข้างในกันว่าภายในบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ โซนนี้ของบ้านนะคะก็จะเป็นโซนสำหรับโซนนั่งเล่นค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกนะคะ เฟรมที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเฟรมอลูมิเนียมลายไม้นะแล้วก็เป็นแบบ3ราง ก็คือมันมีหน้าต่างทั้งหมด3บานใช่ไหมคะแล้วทุกบานเนี่ยมันสามารถเลื่อนเก็บได้แบบนี้เลย นี่ ก็จะสามารถเปิดหน้าต่างได้กว้างมากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้นะคะส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นกระจกทรงกลมนะคะด้วยความที่บ้านเนี่ยเขาเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีกระจกทรงกลมอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่ม mood ของบ้านให้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมลายไม้เหมือนกัน ก็จะเปิดได้แบบนี้เลย แบบนี้เขาก็จะเรียกว่าบานกระทุ้งนะคะ เปิดได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะคะ ประตูที่เห็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นประตูไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นไม้สะเดารวมถึงวงกบด้วยเหมือนกันอันนี้จะเป็นประตูทรงโค้งเนอะอย่างที่บอกว่าพอเป็นบ้านสไตล์มินิมอลอ่ะการที่มีประตูหน้าต่างที่เป็นทรงโค้งอ่ะมาทำให้บ้านดูละมุนแล้วก็ดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องกันจะเป็นยังไงบ้าง นี่เลยห้องก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.2 เมตรนะคะ จะเป็น หน้าต่างทั้งสองด้านนะ ห้องนี้คือสามารถวางเตียง 6 ฟุตได้แบบสบายๆเลย ตัวนี้เนี่ยหน้าต่างก็คือเหมือนกันทั้งหลังนะคะ จะเป็นอลูมิเนียมแบบ3รางนะคะนี่มันสามารถเปิดได้กว้างแบบนี้ ยิ่งถ้าภายนอกเนี่ยเรามีต้นไม้นะคะ ก็จะแบบมีความร่มรื่นมากยิ่งขึ้น สามารถเปิดได้ทั้งสองด้านเลย อันนี้เนี่ยห้องนอนนี้นะคะ เมื่อเรามองออกไปข้างหน้าตรงนี้มันจะเป็นที่เหมือนแบบที่นั่งสามารถนั่งพักผ่อนได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่2กันต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ ซึ่งจะอยู่ติดกับห้องนอนห้องที่1เลย ประตูเนี่ยเราใช้เหมือนกันเลยค่ะ เป็นประตูไม้เนื้อแข็งไม้สะเดานะคะ เดี๋ยวมาดูภายในห้องกัน นี่เข้ามาก็จะกว้างประมาณนี้เลยค่ะ สวิตช์ไฟนะคะของเราเนี่ยทั้งหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นสวิตช์ไฟของ Panasonic นะคะ ก็คือจะเปิดปิดได้ ค่ะสามารถตรวจสอบมาตรฐานได้ทุกชิ้นนะคะ ส่วนของสวิตช์ไฟ แต่ว่า หน้าต่างที่ห้องนี้จะไม่ใช่3รางแบบห้องหนึ่งนะ เพราะว่าห้องเนี่ยจะมีความเล็กกว่า ก็คือจะเปิดได้ แบบนี้ ต่อมาเราจะมาดูห้องน้ำกันนะคะ อันนี้คือประตูด้านหน้ามีความเป็นญี่ปุ่นมากๆ เห็นแล้วแบบรู้เลยว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเดี๋ยวพอเราเปิดเข้ามา นี่ กระเบื้องภายในนะคะ จะเป็นกระเบื้องที่ลูกค้าเนี่ยเขาเลือกมาเองนะ แล้วก็ให้ทางร้านเนี่ยเขาช่วยเหมือน create ลายให้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลายน้องหมาน้องแมวนะ เพราะด้วยความที่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นคนรักสัตว์มากนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยน่ารักมาก แล้วก็เขาเลือกใช้สีขาวสีเขียวเนี่ยที่มันตัดกันนะ มันก็จะดูมินิมอลมากๆเลย ส่วนผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ ลูกค้าก็เป็นคนจัดหาเข้ามาค่ะ ตัวอ่างล้างมือ ตัวชักโครกนะคะ ก็จะเป็นของคอนโต้ค่ะ รวมถึง rain shower ตรงนี้ด้วย ก็พอถัดมาจากห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นประตูทางออกไปหลังบ้านนะ ประตูหลังบ้านก็จะเป็นประตูแบบเดียวกันเลย ก็คือเป็นประตูไม้เนื้อแข็งไม้สะเดานะคะ แล้วก็มีกระจกให้ตรงกลางด้วย น่ารักมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวเราออกมาดูด้านหลังบ้านกัน โดยปกติเนี่ยเราจะยกตัวบ้านให้สูงจากพื้นดินเนี่ย 50 เซน แต่ว่าบ้านหลังนี้จะมีความพิเศษนิดนึง คือจะตัวเฉลียงหลังบ้านนะคะ จะยกจากพื้นดิน80 เซนเลย แล้วก็ตัวบ้านเนี่ย 90 เซน ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีบันไดลงไปทางหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนบริเวณหลังบ้านนะคะ ซึ่งหญ้าที่เราเห็นอันนี้ก็คือเป็นหญ้าที่ลูกค้าเนี่ยเขาปลูกเองเลยนะ ก็คือเพิ่มความน่ารักให้กับตัวบ้านมากขึ้นไปอีก ถ้าเรามาดูตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบสุขาภิบาลที่เราดูแลติดตั้งให้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นถังดักไขมันที่เราต่อออกมาจากทางห้องครัวนะ หลังจากนั้นเนี่ยท่อเนี่ยมันก็จะไปต่ออยู่ตรงที่บ่อพักที่เราเห็นเนี่ยค่ะแต่ละบ่อเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ 6 เมตรนะคะอันนี้จะพาเดินดู ก็คือแนวยาวไปทางนี้เลย แต่ละบ่อ ยาวห่างกัน 6 เมตร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวถังบำบัดนะคะ ที่เราลงไว้ให้ ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทาง ด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ตรงทางเดินที่เราเห็นที่เป็นหินตรงนี้คือลูกค้าก็หามาติดตั้งเองเหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ป๊อก ก็อันนี้มาช่วงท้ายของรายการเราแล้ว เดี๋ยวให้พี่ป๊อกมาช่วยปิดท้ายขายของให้เราหน่อย
ขายของหน่อย
ใช่ ขายของให้เราหน่อย
เมื่อกี้เดินดูบ้านเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยค่ะ
สวยไหม
สวยมากมันน่ารักมากอ่ะ
สวยไหม
ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงแล้วแบบมันเป็นสไตล์มินิมอลอ่ะ
อันนี้อยู่เขตทวีวัฒนาด้วยแบบบรรยากาศอะไรก็ร่มรื่นมาก
ใช่
ก็มาขายของครับบ้านหลังนี้เนี่ยเราเริ่มต้นออกแบบตั้งแต่นับหนึ่งเลยลูกค้าเข้ามานะครับคือบริษัท SIRIPANTAWI เราเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ออกแบบเลย
ใช่
จะออกแบบกี่ครั้งก็ได้นะคือแก้ได้เราไม่มีจำกัดเลยแต่ขออย่าให้นานเกินไป
ใช่
ไม่ใช่ออกแบบเป็นปีแล้วไม่เสร็จแล้วทีนี้ไม่ได้ประมาณ2 เดือน3 เดือนนี้เราโอเคคือขอให้คุณชอบที่สุดเลยแล้วก็เรื่องของคุณภาพของบ้านเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญมากนะครับเรามีทำอะไรบ้างเกี่ยวกับโครงสร้าง
ก็ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างเนี่ยเราจะต้องมีทีมมาทดสอบดินที่หน้างานก่อนว่าดินตรงนี้มันสภาพเป็นยังไง เราจะต้องใช้เสาเข็มอะไร เราจะต้องใช้เสาเข็มยาวเท่าไหร่ตอกเท่าไหร่
ลึกเท่าไหร่ใช่ต้องสำรวจดินก่อนลงเข็มเสร็จปุ๊บเราก็ทดสอบด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ทดสอบ
ใช่เพราะว่าเราต้องให้มั่นใจว่าโครงสร้างบ้านคุณต้องแข็งแรง
ถูกต้องค่ะ
พวกวัสดุทุกอย่างเนี่ยเหล็กปูนพวกนี้ต้องมีมอกหมด
ถูกต้องค่ะ
เราซีเรียสมากเรารับประกันกี่ปี
โครงสร้างเรารับประกันอยู่ที่20 ปี
ไม่โอเคเรายังอยู่
เรายังอยู่และจะอยู่ต่อไป
บ้าน
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันที่เราให้ความสำคัญก็คือเราอยากจะให้ คนที่มาสร้างบ้านกับเราเนี่ยได้ติดตามความคืบหน้าทุกวัน
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยคนที่สร้างบ้านกับเราเนี่ยเขาดูทางไลน์ทุกวันเลยนะเราจะมีแอปที่
ใช่
แจ้งเตือนเข้าไปว่าวันนี้ทำอะไรติดปัญหาอะไรอะไรเงี้ย
ใช่เป็น ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งดีมากเลยนะทุกวันนี้พอเวลาติดปัญหาเราก็แจ้งตรงๆเขาก็จะมีความกังวลกลับมา
ใช่ ใช่
เอ๊ะอันนี้มีปัญหาแล้วคะ
มันจะได้แก้ปัญหาได้ตรงเวลา
คือเราตรงไปตรงมา
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วเราจะแบบหมกเม็ดไม่เราไม่ใช่อย่างนั้น
หมกเม็ด ค่ะ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือ ถ้าสร้างบ้านกับ SIRIPANTAWI เนี่ยเรื่องของงานบริการนี่ไม่ต้องห่วง
เราดูแลแบบอย่างทั่วถึงแน่นอน
เรา ดูแล เราเน้นเรื่องความพึงพอใจของเจ้าของบ้านเป็นหลัก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเช่นแบบการไปขอน้ำขอไฟขอทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้เรา
น้ำขอไฟ ใช่
service ให้หมด
ใช่ค่ะ
เนี่ยตอนที่เราไปขอยื่นขออนุญาตอ่ะเราก็เป็นคนไปติดต่อราชการให้
อือฮึ ใช่
นะครับ นี่ก็เป็น งานสร้างบ้านของ Siripantawi เรานะครับถ้าใครสนใจจะสร้างบ้านแบบนี้นะครับ สวยๆ หลังนี้นี่คือหลังเล็กที่สุดแล้วที่เราทำนะครับงบประมาณประมาณ1.8 ล้าน กลมๆแบบนี้นะครับวันนี้จะสอยก็ 85 ตารางเมตรนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย
ติดต่อได้เลย
เอาเลย
ก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ LINE Official ของเรานะคะ @siripantawi เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือถ้ายังไม่มั่นใจอยากจะเข้าไปชมผลงานก่อน ก็เข้าไปชมผลงานเราได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ เราจะอัปเดตผลงานให้อยู่เรื่อยๆนะคะ ชื่อ Siripantawi รับสร้างบ้านค่ะ
เว็บไซต์ก็มีนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือ YouTube
YouTube ค่ะ
YouTube ที่เราก็ถ่าย
คอนเทนต์
ให้ติดตามกันเรื่อยๆนะมีหลากหลายแบบเลยครับฝาก
ใช่ ใช่ค่ะ
Siripantawi ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
Siripantawi Sharing You The Finest Home Experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ